รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน เยือนมอสโกพบประธานาธิบดีปูติน หลังคุยที่ยุโรปไร้ข้อสรุป วันที่ 21 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar มาติดตามศึกอิสราเอลอิหร่านนะคะ ยืดเยื้อย่างเข้ามาวันที่ 8 เข้าไปแล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อับบาส อารักชี รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่าน เดินทางไปเจนีวานะคะ สวิตเซอร์แลนด์ เพื่อพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศยุโรป ที่สำนักงานใหญ่ประจำยุโรปขององค์การสหประชาชาติ สัญญา JCPOA ที่ 3 ประเทศในยุโรปลงนามด้วยคืออะไร คือแผนปฏิบัติการร่วมที่ครอบคลุม ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Joint Comprehensive Plan of Action มีวัตถุประสงค์หลักจำกัดโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ตั้งขึ้นมาเพื่อห้ามปรามควบคุมอิหร่านโดยเฉพาะ แลกกับการผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐและนานาชาติ ข้อตกลงนี้มีเป้าหมายป้องกันไม่ให้อิหร่านพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ขณะเดียวกันก็อนุญาตให้มีการใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติได้ เห็นไหมคะ คุมอิหร่านกริบมาเป็น 10 ปี เซ็นไปแล้วด้วย แต่ผลก็คือทรัมป์ฉีกสัญญาสมัยแรกของทรัมป์นั่นแหละ ฉีกสัญญาก่อนใครเลย JCPOA นี่แหละ เป้าหมายควบคุมอิหร่านยอมมาโดยตลอด และในการประชุมตอนที่ยังไม่ฉีกสัญญาสหรัฐประกาศนะ ว่าจะยกเลิกคว่ำบาตรแต่สุดท้ายอิหร่านก็ยอมเซ็นก็ไม่เลิก นี่แหละค่ะ คือความหน้าเนื้อใจเสือพูดอย่างทำอย่าง ไม่เคยรักษาคำพูด วันนี้ไม่แปลกทำไมอิหร่านไม่ไว้วางใจและไม่คุย มีหนำซ้ำปล่อยให้อิสราเอลโจมตีอีก อ้างว่าอิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์ แล้วก็ไม่ยอมเซ็นสัญญา JCPOA JCPOA ก็คือเครื่องมือของตะวันตกควบคุมอิหร่าน อิหร่านยอมมาตลอด วันนี้ไม่ยอมแล้วค่ะ ในการประชุมเมื่อวันศุกร์นะคะ มีอิสราเอล ฝรั่งเศส เยอรมัน และสหภาพยุโรป คือตัวแทนจากสหภาพยุโรปเข้าร่วมประชุม เขาเรียกว่าประชุม E3 E ก็คือสหภาพยุโรป ยุโรปนะคะ Euro Union แล้วก็ สามประเทศคือสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนี นี่เป็นสามเกลอหัวแข็ง E3 ก็คือสหภาพยุโรปกับ 3 ประเทศนี่แหละ ลงนามคุมอิหร่าน แต่ก่อนนี้แต่ทรัมป์ลงนามแล้วก็ฉีกอิหร่านปฏิบัติตามตลอด แต่สหรัฐและตะวันตกไม่เคยทำตามที่เคยสัญญาไว้ ในการประชุม วันนี้พยายามจะผลักดันอีกนะคะนี่ประชุมที่นี่ก็บอกว่าให้กลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา ให้กลับเข้ามาลงนาม JCPOA อีกเมินไหมล่ะสมควรไหมล่ะที่จะเมินเพราะที่ผ่านมาพฤติกรรมมันส่อ แล้ววันนี้ยังจะมาบีบอิหร่านให้เจรจาทางนั้นนี่คนที่ลุยก่อนคืออิสราเอลงานประชุมมาสิ้นสุดลงแล้วนะคะเห็นว่าประชุมกันประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งไม่ได้อะไรค่ะแต่ว่าจะพบกันอีกในโอกาสหน้าในสัปดาห์หน้าแต่ไม่ได้กำหนดนะคะว่าเป็นวันไหนมาดูด้านอเมริกาทรัมป์ว่าไงทรัมป์กล่าวเมื่อวันศุกร์นะคะบอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะหยุดยั้งสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเพื่อให้มีการเจรจาโดยตรงกับสหรัฐเขาระบุอีกนะคะว่าอิสราเอลน่ะทำได้ดีทีเดียวในความพยายามที่จะยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านยังบอกอีกว่าอิสราเอลทำได้ดีในแง่สงครามขณะที่อิหร่านทำได้ไม่ดีนักประมาณว่าอิสราเอลชนะอะไรเหล่านี้แต่ชนะแล้วทำไมต้องเจรจาทรัมป์ยังบอกอีกค่ะบอกว่าเราพร้อมเต็มใจและมีศักยภาพแต่เราได้พูดคุยกับอิหร่านและเราจะยังดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเขาอ้างว่ามีการติดต่อสม่ำเสมอนะคะจากตัวแทนของสหรัฐวิตคอฟสตีฟวิตคอฟนั่นแหละค่ะผู้แทนทำเนียบขาวกับอารักชีรัฐมนตรีว่าการช่วยต่างประเทศของอิหร่านแต่ข่าวออกมาจากทรัมป์ตอนนี้คนก็เริ่มสงสัยนะคะว่าเชื่อถือได้หรือเปล่าเมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่างแล้วก็ไม่ตรงทุกครั้งอิหร่านต้องออกมาปฏิเสธทุกครั้งเลยนอกจากนี้ทรัมป์ยังประกาศนะคะขีดเส้นตายให้อิหร่านโดยว่าให้เวลา2 อาทิตย์นะ จะตัดสินใจว่าจะโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือไม่และเปิดโอกาสให้มีการแก้ไขปัญหาทางการทูตแล้วเป็นไงทำไมต้องยื้อไปถึง2 สัปดาห์ สหภาพยุโรปสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสและเยอรมัน E3 นี่แหละพูดคุยกับรัฐบาลทรัมป์ก่อนที่มีการประชุมกับอิหร่านด้วยซ้ำหมายถึงต้องรายงานเจ้านายก่อนแต่ประธานาธิบดีทรัมป์เมินนะคะเขาบอกยุโรปช่วยอะไรไม่ได้หรอกอิหร่านต้องคุยกับสหรัฐยุโรปเสนอไปก็ไม่มีประโยชน์ทรัมป์บอกว่าอิหร่านไม่ต้องการคุยกับยุโรปแต่เขาต้องการคุยกับสหรัฐยุโรปช่วยอะไรไม่ได้แปลกไหมแย่งกันนะเหมือนที่ยุโรปเหมือนที่ศึกตัวแทนยูเครนเปี้ยเลยนั่นนะคือยุโรปถูกกันออกนอกวงว่าไงต่อไม่แปลกใจว่าทำไมยุโรปจึงไม่เป็นเอกภาพที่บอกว่าจะหนุนสหรัฐฝรั่งเศสพูดในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่า อิสราเอลต้องหยุดโจมตีอิหร่านเพราะอิหร่านไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ไม่มีหลักฐานเลยและคนพูดแบบนี้3คนด้วยซ้ำแต่แน่นอนเยอรมันกับอังกฤษพูดชัดยังไงก็จะช่วยสหรัฐไปลุยศึกอิสราเอลอิหร่านสรุปว่าการประชุมที่เจนีวาระหว่างอิหร่านกับกลุ่ม E3 เนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีความก้าวหน้าอะไรไม่มีฝ่ายใดเสนอข้อเสนอใหม่ๆอะไรเพราะอิหร่านยืนยันจะไม่ยกเลิกโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติของตัวเองนักการทูตยุโรปยังบอกอีกนะคะว่าพวกเขาบอกชัดกับอิหร่านในระหว่างการประชุมว่าเวลาแห่งการเจรจาใกล้หมดลงแล้วแบบนี้ขู่หรือเปล่ามันน้องๆกันขู่นะชัดเจนว่าคุยกับอิหร่านเพื่อจะขอเข้ามามีเอี่ยวใช่หรือไม่เหมือนที่ยูเครนอะเป็นยังไงล่ะปูตินไม่เอาด้วยที่อิหร่านก็เหมือนกันอิหร่านไม่รับมุกไม่คุยอีกอ้าง JCPOA เพื่อให้ตัวเองจะได้มีบทบาทไปคุยกับวงอิหร่านอิสราเอลสหรัฐทำไม่เอาทำเขี่ยออกอิหร่านก็ไม่รับมุกแฮลสิคะอารักชีมีกำหนดเดินทางไปอิสตันบูลวันเสาร์นี้พบเออร์โดกันค่ะเฮียจะเอาไงแน่ปากบอกว่าสนับสนุนอิหร่านแต่ปล่อยซีเรียเปิดน่านฟ้าให้อิสราเอลใช้มาโจมตีอิหร่านแบบนี้มันก็ต้องว่ากันแบบถึงเนื้อถึงตัวละค่ะว่าตกลงเฮียเอาไงแน่เฮียช่วยอิสลามหรือเฮียช่วยยิวเพราะทุกคนสายอาหรับไม่ไว้วางใจตุรกีกันทั้งสิ้นวันจันทร์นะคะมีกำหนดการพบปูตินชัวร์และจะหารือเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลอิหร่านโดยตรงนี่อารักจีบอกกับสื่อเองเมื่อทรัมป์พูดแรงแต่ยังยักค่านะคะทอดเวลาไปอีกตั้ง2 อาทิตย์อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทุกวันนี้อิหร่านไล่บี้อิสราเอลทุกวันแน่นอนอิสราเอลก็มีเป้าหมายโจมตีแต่มันไม่แรงเท่าวันแรกดูท่าอ่อนเปลี้ยด้วยยิ่งระบบการป้องกันภัยทางอากาศแห้วเดี้ยงก็เห็นมีบนท้องฟ้าเนี่ยมีแต่ฝูงโดรนทับโดรนแล้วก็ขีปนาวุธสลับกันมาเยือนทั้งวันบางวันเช้าสลับเย็นเย็นสลับดึกไม่มีเวลาที่แน่นอนเรียกว่าไซเรนดังเมื่อไหร่ก็ต้องหนีลงศูนย์พักพิงวันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วประสาทกินแน่นอนหากสหรัฐเปิดตัวเข้าลุยอิหร่านช่วยอิสราเอลอย่างโจ่งแจ้งแล้วก็รัสเซียลุยแน่แล้วก็เพิ่งคุยกับสีจิ้นผิงเมื่อคืนนี้เองจีนขยับแล้วนะคะลงพื้นที่ด้วยส่งบินขนส่งทางทหารมา2รอบรอบแรก2ลำใหญ่บักเอกเครื่องบินรอบ2 747 โบอิง 5 ลำค่ะ นักวิเคราะห์สันนิษฐานว่าขนยุทโธปกรณ์ทางทหารแน่นอน เพราะว่าหายไปจากเรดาร์ที่ชายแดนอิหร่าน แม้ว่าทรัมป์จะดูเหมือนยึกยักนะ แต่การเคลื่อนไหวทางทหารของสหรัฐและนาโตคืบคลานเข้าสู่ตะวันออกกลางมันชัดเจนค่ะ ปิดไม่มิดสะพัดทั่วสื่อโซเชียลมีเดียทุกสายเลยสหรัฐเยอรมนีส่งเครื่องบินขนส่งทางทหารให้อิสราเอล 14 ลำรวดเลย เนี่ยแหละเมื่อวานนี้เรือ USS นิมิตนะคะ เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนะ รีบเพ่นแจ้นมาจากเนี่ยเวียดนาม เข้าตะวันออกกลางแล้ว เรือพิฆาตบินรบประจำการเมดิเตอร์เรเนียนฐานทัพไซปรัสคึกคักรู้กันไปหมด เพียบเลยที่ไซปรัส ขณะที่อิหร่านเดินสายทางการทูตนะคะไม่หยุดเลย แต่การทหารที่แข็งแกร่งที่หน้างานในสมรภูมิที่อิสราเอลนี่แหละ ช่วยเสริมการเจรจาสร้างความได้เปรียบ ถ้าอิสราเอลเหนือชั้นจริงสหรัฐยุโรปลุมยำอิหร่านไปแล้ว ไม่มายึกยักทำท่าทำทาง จะให้มีการเจรจา แม้ว่าจะปล่อยข่าวว่าอิหร่านขอให้เจรจานะ แต่ท่าทีที่คุยที่เจนีวาหรือการให้สัมภาษณ์สื่อชัดเจนนะคะ ในจุดยืนที่จะไม่มีการเจรจาตราบใดที่อิสราเอลยังโจมตีไม่หยุด มันจบแหละ คำพูดของทรัมป์ไม่น่าเชื่อถืออีกแล้ว ถ้าอิสราเอลเหนือชั้นลุมแล้วสหรัฐนาโต งานนี้อิหร่านคงไม่ยอมจบง่ายค่ะเพราะรู้แน่นอนว่าอิสราเอลน่ะไม่ยอมจบ อเมริกาและพวกก็ไม่ยอมวางมือเช่นกัน แล้วมันจะเลี่ยงสงครามใหญ่ได้อย่างไรคะ